สวัสดีบ่ายวันศุกร์เด้อค่ะพี่น้อง ศุกร์ที่สิบเดือน กุมภาพันธ์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ได้มาเริ่มถ่ายคลิปตรงเอาช่วงบ่ายเลยค่ะ เพราะว่าช่วงเช้านี่มีภารกิจหลายแห้งนะคะ คุณไส้จัดเปิดแล้วก็จัดการเกี่ยวกับสวนผักเราคือเก่าล่ะค่ะพี่น้อง ช่วงนี้เราก็ยังผูกผ้าพันคอไว้คือเก่าเด้อค่ะ ว่าเราสอบกินไอติม เราสอบกินน้ำเย็นๆ ขี้มูกเราเลยบ่หายจักเทือนะคะ อย่ากล้องด่างให้กลนที่อย่ากล้องกลนให้กล้องที่ละลูก มึงค่ะ เราพยายามเสียวดินออกจากถุงแล้วค่ะ สิเฮ็ดหยังครับ ฮะ ให้ลองเว้าให้ฟังมึงสิเฮ็ดหยัง เอาเว้าดีๆเว้าดีๆเขาถาฟังอยู่นี่ เอามายืนสวัสดีครับหน่อย เอายืนขึ้น เอาสวัสดีครับหน่อยลูก เอาทำดีๆก้มหัวลงด้วย โอ้ยเนาะ หมายถึงว่ายกมือสวัสดีแล้วก็ก้มหัวลง อ่า แล้วก็พูดคำว่าครับ โอ้ยจะแม่นเนาะ โตกะสวัสดีงามๆก็ได้แน่ดอกพ่อใหญ่ มื้อนี้สิมามึงพักอีหยังคะ อ๋อพ่อใหญ่จัดเปิดแล้วอายุหนึ่งขวบกับสี่เดือนเด้อค่ะ เรากำลังหัดเว้าเราเว้าได้เพราะท่านเป็นประโยคเด้อค่ะ เราสามารถเว้าเป็นคำๆได้ ลกหญ้าติครับ หายลกหญ้านะ นี่เด้นี่ลกหญ้าออกจากถุงนี่เดี๋ยวเตรียมถุงไว้ถ้าใส่ ผักอย่างอื่น เข้าใจบ่ลูก เออมึงนี่หมดได้นี่หมดมันสิครบคนได้นี่ มันเกิดกับบ่ใส่ก็สงสัยอีหยัง
มีหยัง
ฮะ ไผนี่ ตัวนี้ก็สัตว์เลี้ยงเขาล่ะค่ะพี่น้อง ใครอะลูก อะไรนะ เอาเก็บเลย ไม่ว่า เก็บเลยครับ นั่นไง แม่เห็นอยู่ลูกนึงน่ะ แต่มันตาเสือได้พอใหญ่เอ้ยเฒ่าแล้วก็บ่อันนี้เนาะ <laughs> อ้าวครับ ขอบคุณครับแม่นุ้ยหรือยัง พูดด้วย พูดด้วย ครับไปไหน <laughs> กินได้ไหมไหนลองกินให้แม่นุ้ยดูสิ แซ่บไหม แซ่บไหมลูก แซ่บบ่ โอ้ยเขาเบิ่งอีหยังให้เขาเบิ่งบักอื้อ นี่ค่ะบักอื้อ นั่นก็บักอื้อ นั่นบักฟัก บักแฟง แม่นเบิดล่ะค่ะ นี่คือขอดเขียวขอดแดงค่ะพี่น้อง สาวหนุ่ยกับปลูกไว้ขายนี่ล่ะค่ะ ฮะ อะไรนะ ผัก รู้แล้วลูกว่าผัก ไหนกินได้ไหมพวกเนี้ย อันนี้ดอกอะไร อืม เราเก็บผักกินสดๆจากสวนเลยเด้อค่ะพี่น้อง ก็เป็นเด็กหน่อยกินผัก แต่ผัก แต่ผักพวกนี้ สั่งห้ามบ่ให้มาเด็ดด้วยค่ะ อย่า ไม่ใช่แม่พูดถึงผักตัวเนี้ย ห้ามมาเด็ด เพราะว่าแม่นุ้ยทำขาย แต่ดอกแคถ้าอยากกินก็คือกินเลย ถ้าสู้ว่ามันแสบสู้ว่ากินโลด อืม แล้วก็มาเก็บของเรากิน หน่อไม้ฝรั่งกำลังออกเลยค่ะพี่น้อง หน่อไม้ฝรั่ง นี่คือต้นพันธุ์แรดิชเด้อค่ะพี่น้อง แรดิชนะคะ เดี๋ยวให้ใบเหลียงเขาออกมาใหญ่มาหลายกว่านี้ก่อนนะคะเฮาสิเอาลงดิน ตอนนี้ก็อยู่ในถาดเพาะไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง ใหญ่เร็วเด้อค่ะ อะไรลูกผักบุ้ง แล้วกระเป๋าจะไปไหนครับ เอามาแม่ใส่ให้ เอาแขนมา เอาอีกข้างหนึ่ง ไม่ อย่าพึ่ง อย่าพึ่ง แขนเนี้ย เออ เอาใส่ เอาใส่ลูก เอาแขนใส่ โอ้ย เนาะ ลูกชายครับ สิไปใส่มาเนี่ย เออ ไป นี้ เอาไปล่ะ เด็กหน่อยก็คือเด็กหน่อยล่ะค่ะพี่น้อง เขาก็มีจินตนาการของเขา ตอนนี้กำลังจินตนาการมาจากของกำลังสิไปโรงเรียนค่ะ พอทุกเช้าต้องไปส่งพี ก็อยากไปน้ำพี ก็อ้อยไปน้ำพี ถึงเวลาก็แล่นหากระเป๋ากับรองเท้าค่ะ ช่วงพี่ไปโรงเรียนก็เหงาแน่ บ่มีหมู่เล่น ก็เล่นอยู่ผู้เดียวนี่ล่ะค่ะ การทำกินล่ะค่ะพี่น้อง มื้อนี้สิเป็นเมนูอ่อมอีกแล้วค่ะ โอ้แมงวัน ถุงวิ่งตำ นี่คือเครื่องแกงนะคะ แล้วอ่อมใส่ผักพวกนี้ค่ะพี่น้อง เดี๋ยวมามึงนะคะแค่นั้น ตัวนี้เป็นแกงนะคะแกงอ่อมบักหอย บริพัดเลยค่ะใส่น้ำร้ายแน่ค่ะ ชิมนิดนึง อืมโอเค ใส่ผักทั้งหลายแลลงไปค่ะพี่น้อง อ้าวไหนว่ากลับค่ำ โอ้นี่คือค่ำแล้วเหรอ น้องตั๊กไปไปไหนไม่รู้ คุณเลิกเนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะพี่น้อง พร้อมสิสิกินพร้อมสิสิเสิร์ฟได้เลยค่ะมื้อนี้บ่ได้ขายเด้อค่ะเฮ็ดกินเองในครัวเรือนนี่ล่ะค่ะ สำหรับคลิปนี้จบซ้ำนี้นะคะพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีโนอะไรลูก
แม่แม่
มัม โอ้ยจะไม่กินเป็นเด้พ่อใหญ่เอ้ย
แม่แม่
แบ่งน้องด้วยพี่อิง
แต่สวัสดีค่ะ มันกินคนเดียวอ่ะ
เอา
เอาเอามาแบ่งพี่ด้วยแอะ
โอ้ยน้องก็ได้
แม่ค่ะขี้มูก